สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสินค้าเครื่องวัดความดัน YUWELL รุ่น Y E หกหกศูนย์ F นะคะ มาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ เครื่องวัดความดันนะคะ Y E หกหกศูนย์ F ค่ะ ถ่านนะคะ สอง เอ นะคะจำนวนสี่ก้อนค่ะ อะแดปเตอร์นะคะ เอาไว้เสียบใช้ไฟบ้านค่ะ cup นะคะ คู่มือการใช้งานนะคะ จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไว้ด้านในนะคะ บัตร warranty card ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ จะมีถุงผ้ามาให้นะคะ จะเป็นถุงกำมะหยี่นะคะค่ะ มาดูวิธีการใช้งานเครื่องวัดความดัน YUWELL รุ่น Y E หกหกศูนย์ F กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราใส่ถ่านนะคะ ด้านหลังตัวเครื่องค่ะ ตัวนี้ค่ะ ดูขั้วดีๆนะคะ จะมีขั้วบวกและขั้วลบนะคะ ใส่สลับกันนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่การใช้งานเครื่องวัดความดันโลหิตแบบอิเล็กทรอนิกส์ YUWELL กรุณาอ้างอิงคู่มือการใช้งานในการตรวจวัด
ค่ะหน้าจอก็จะขึ้นยินดีต้อนรับสู่การใช้งานนะคะ มาดูวิธีการตั้งค่าวันที่และเวลากันนะคะ กดปุ่ม Memory กับปุ่ม Power ค้างไว้ สาม วินาทีค่ะ
กรุณาตั้งค่าเวลา
ตัวนี้นะคะ จะขึ้นสัญลักษณ์ตัวปีนะคะ ที่ ที่มีการกระพริบเนี่ยค่ะ เราก็เลือกปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เลือกได้ถึงปี ห้าสิบ เลยนะคะ เลือกปีที่ถูกต้องแล้วค่ะ กดปุ่ม power ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ตัวเดือนนะคะ เดือนนี้เดือนสามนะคะ ก็เลือกไปค่ะ กดเลือกแล้วกดปุ่ม power ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวันที่นะคะของวันนี้นะคะ เลือกไปวันที่เก้า วันที่ถูกต้องแล้วกดปุ่ม power ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการตั้งค่าเวลานะคะ ตัวแรกนะคะ เวลาตอนนี้ สิบโมง ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็เลือกนาทีค่ะ
กรุณาตั้งค่าระดับเสียง
ตัวนี้ค่ะ จะเป็นฟังก์ชันระดับเสียงนะคะ ในการอ่านออกเสียงที่มีค่าที่ หนึ่งถึงห้า ระดับนะคะ เรา แต่ถ้าเราไม่ชอบเราสามารถเลือกออฟได้นะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ขออนุญาตเลือกห้านะคะ ความดังสูงสุดค่ะ
กรุณาตั้งค่าหน่วยการวัด
หน่วยการวัดจะอยู่ด้านข้างนะคะ ในหลักการของประเทศไทยแล้วค่ะ จะเป็นหน่วยมิลลิเมตรปรอทนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกเป็นกิโลปาสกาลได้นะคะ แต่ว่าเราควรเลือกเป็นมิลลิเมตรปรอทนะคะ
การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์
เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เราก็เตรียมวัดความดันนะคะ เตรียมสายคับได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ วิธีการใส่คับที่ถูกต้องนะคะ จะมีอยู่สองช่องด้วยกันนะคะ อย่าใส่ผิดนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่คับนะคะ ช่องด้านหลังจะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ค่ะ เสียบตัวคับเข้าไปนะคะ ที่ตัวเครื่องค่ะ มาดูกันที่สายคับนะคะ สายคับของ YUWELL นะคะ จะมีสัญลักษณ์คอยบอกนะคะ ตรงนี้สีแดงนะคะ ให้ใส่เข้าไปในกับต้นแขนนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ควรห่างจากตัวข้อข้อพับนะคะ สองเซนติเมตรนะคะ หรือว่าใช้นิ้ว สองนิ้วได้เลยค่ะ สอดเข้าไปนะคะ สอดนิ้วเข้าไปไม่คับจนเกินไปและไม่หลวมจนเกินไปนะคะ ในขณะที่วัดความดันนะคะ เราจะงดสนทนานะคะ เราก็วางสายท่อให้ตรงนะคะ แนวกับต้นแขนนะคะ มาเริ่มวิธีการวัดกันเลยค่ะ
กำลังตรวจวัด กรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา
ไม่เป็นไร
ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัว คือ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัว คือ หกสิบเก้า มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจ คือ แปดสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที ค่าความดันโลหิตของคุณ ปกติ
ค่ะ ในส่วนของการวัดความดันนะคะ ควรแนะนำวัดความดันประมาณ สาม ครั้งนะคะ ถ้าเราจะดู average function สาม ครั้งนะคะ ให้เรากดปุ่ม memory นะคะ
ค่าเฉลี่ยในการตรวจวัดความดันโลหิตสามครั้งล่าสุดคือ ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัว คือ หนึ่ง
ค่ะ มาดูฟังก์ชันเครื่องวัดความดัน YUWELL รุ่น Y E หกหกศูนย์ F กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีระบบป้องกันท่อรั่วนะคะ ให้กับเครื่องรุ่นนี้นะคะ ในฟังก์ชันแรกนะคะ รุ่นที่สองนะคะ จะมีสัญลักษณ์โอเคขึ้นมาค่ะ จะเป็นการตรวจวัดสวมปลอกแขนนะคะ เป็นค่าที่ถูกต้องถ้าเราสวมปลอกแขนที่ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวหน้าเครื่องนะคะ จะขึ้นสัญลักษณ์โอเคค่ะ ฟังก์ชันที่สามนะคะ จะเป็นรูปคนนะคะ ตัวนี้จะจับ movement นะคะ ถ้าเรามีการขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็หรือมีการพูดจาสนทนานะคะ ตรงนี้เครื่องก็จะขึ้นขึ้นโชว์ที่หน้าจอเลยนะคะ และฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ เป็นการ ตรวจจับค่าของการ วัด หัวใจที่ผิดปกตินะคะ ถ้าการเต้นที่ผิดปกติอะค่ะ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอของเครื่องวัดความดันรุ่น หกหกศูนย์ เอฟ เช่นเดียวกันค่ะ